ประวัติส่วนตัว นายมานัส ทาระจีน เป็นบุตรของนายคำ นางจันบาน ทาระจีน เกิดวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2504 ณ บ้านสันปะนาด ตำบลดอกคำใต้ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดเชียงราย มีพี่น้องด้วยกัน3 คน นายมานัส ทาระจีน เป็นบุตรคนโต ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษาตอนต้น ป.1 ถึง ป.4 จบจากโรงเรียนบ้านสันปานาด ตำบลดอกคำใต้ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดเชียงราย ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ป.5 ถึง ป.7 จบจากโรงเรียนบ้านจำปาหวาย อำเภอพะเยา จังหวัดเชียงราย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มศ.1 ถึง มศ. 3 จบจากโรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดเชียงราย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มศ. 4 ถึง มศ. 5 จบจากโรงเรียนพะเยาพิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง อุตสาหกรรมศิลป์ จากวิทยาลัยครูเชียงราย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต จากวิทยาลัยครูเชียงราย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ประวัติด้านการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2528 ณ โรงเรียนพญาลอวิทยาคม ตำบลทุ่งรวงทอง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนพญาลอวิทยาคม เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2561 และเกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 รวมอายุราชการ 36 ปี 31 เดือน 12 วัน นายมานัส ทาระจีน สมรสกับนางวันธนี ทาระจีน สกุลเดิม ทองบุญรัตน์ มีบุตรด้วยกัน2 คนคือ นางสาววันวิส ทาระจีน จบการศึกษาปริญญาโท วิศวกรโยธา ปัจจุบันทำงานที่กรุงเทพมหานคร นางสาวนภัชยา ทาระจีน จบการศึกษาผู้ช่วยพยาบาล จากมหาวิทยาลัยพะเยา ปัจจุบันทำงานที่โรงพยาบาลศูนย์มหาวิทยาลัยพะเยา ขณะปฏิบัติหน้าที่ได้ทำงานร่วมกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เป็นที่ปรึกษาของชุมชนทุกหมู่บ้าน ทุกๆปีได้นำนักเรียนจิตอาสาจำนวน 100 คน ร่วมกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านในเขตตำบลทุ่งรวงทอง ทำกิจกรรมปลูกป่าตามที่สาธารณะ ป่าชุมชน การทำฝายกั้นน้ำหรือฝายแม้ว เป็นจุดๆ ปีละ 100 จุด ให้ได้ 1,000 จุด เพื่อชะลอน้ำในตำบลลอ และยังได้ร่วมทำกิจกรรมกับชุมชนในอำเภอจุน อำเภอภูซาง อำเภอเชียงคำ และอำเภอดอกคำใต้ เช่น งานบำเพ็ญผ้าป่าสามัคคี งานบวช งานแต่งงาน งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานลอยกระทง งานกีฬาสีของชุมชน งานเลี้ยงรุ่น งานศพ ตลอดจนเทศกาลต่างๆ อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งในวันที่ 13 เมษายนของทุกปี ได้มีศิษย์เก่ามารดน้ำดำหัว ในงานคืนสู่เหย้า ที่โรงเรียนพญาลอวิทยาคม มากกว่า 40 รุ่น ไม่ต่ำกว่า 1,000 คน